เอาวิธีใดก็เอา โอ้อยู่อีหลี อยู่อีหลีพี่น้อง ครับผม ไปเบิ่งกันครับไปห่างหนูห่างหนูครับบรรยากาศมีแต่ปลาครับผม ห่างหนูเมื่อนี้อาโน่จะขัวหนูครับ ผมก็จะมากินหรอกไม่กล้ากินหนูไต้หวันเนี่ย ให้แน่แต่หนูจ๋าไปครับไปเบิ้งไปเบิ้ง ไปเบิ้งว่าผมสิห่างได้บ่เมื่อนี้มาพี่น้องมามา โอ้คือหูแก่นาย โอ้ปลาคักๆตัวนี้ หนูแก่นก็มีแต่หนูจ๋าเนี่ย โอ้ โอ้นี่นี่นี่ทางเที่ยวเป็นแปลน
ใส่ทางมันเป็นจั่งใดครับ
นี่นี่นี่หัวหน้านี่นี่
ชี้ให้เบิ่งแหน่ครับอ๋อ
นี่นี่ ทางเที่ยวนี่แปลนนี่ใส่ไว้แม่นนี่แล้ว
มันเป็นจั่งซี้เนาะ
มันดิเกี่ยวบ่ ทางเดียวกันนี่มัดเมื่ออยู่วางมันเด้นี่ธรรมดาดิ มัดไว้ก่อนลำดับแรก แต่ฟังเสียงรถผู้ใดนอนอยู่ใกล้ โอ้หกหกไหลหกไหล
เราต้องหางก่อนบ่หรือ อั่น ใส่ลงไปก่อน
มัดตะวันดอกนะ กาจังหวะมันดีๆตะวันตัว ว่าเย็นหลักหัวหน้า อ๋อมันสิเลียนไปได้อยู่ติ โอ้ก็บ่เคยใส่เด้นี่แบบนี้มาสาธิตเบิ่งซื่อเด้ ผู้ใดรู้จักแล้วก็แนะนำได้เด้อครับเด้อ นี่กับดักหนูเขาจะเอื้อนกับดักนั่นก่อน
ฟ้าลั่น
เนี่ยน่ะ
แม่น
โอ้มึงอย่าลั่นใส่มือกูเด้อตายเลย โอ้ลงมาไกลๆนะนาย
ผมซูมอยู่ครับ
โอ้ยห่างกับบ่เปลี่ยนเรื่องนี่ ไว้มินๆเนาะ เอามันก็เปลี่ยนสิวะ มันสิลั่นเฮาอยู่นี่
ตัวนั้นชี้ขึ้นบ่
ครับ ใส่แวงชี่ เวลาหนูมาเลย หนูมาหนูก็จะมากินนี่ มันก็บาลานละบัด โอ้ยตายไม่ได้กินดอกขั้นบาลานเพียบนี่ เศร้าเศร้าบาลาน เออนี่มันสิเหนียบคว้างสิ สุดยอดครับ เอาบัดนี้ลองเบิ่งว่ามือเลี้ยงสิมีหน่วยให้เบิ่งบ่ ตั้งกล้องไว้นี่รถเบียงเฮา โอ้ยเมียก็ได้นะ หางยากปานนี้ไม่ได้กินดอกเลือดหนู กัน ธรรมดาดิ
มันแม่นดักหนูหรือใส่กบครับ เอาดีๆเด้อ
ครับว่างไว้แปลนทีเลยครับ
โอเคนะครับ
เลี้ยงมาเบิ่งกันครับผมว่ามันขี่นี่หนูติดบ่ ติดตามครับผม เดี๋ยว คัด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  ครับผมพี่น้องป้าพยายามกับเหล็กครับผม อันเด้อมันอยู่ซื่อนั่นเด้อ
นี่เลย
ซื่อนั่นแหละกับเหล็กคอย เบิ่งย่างไปเบิ่งดูมีบ่ เตรียมไปรวด นั่นอยู่ในปองนั่นแหละชื่อนั่นแหละ ครับเซียนหมอดเพิ่นจะไป บุยามกับเหล็กครับ เห็นบ่ ไปแล้วบ่ เซียนหมอดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง แม่นหยังเซียน
กบครับกบ
กบเข้ากับเหล็ก กบพี่น้อง กบเข้ากับเหล็กครับแต่ว่ากับบ้านลัน เซียนหมอดใส่วิธี ใส่ดวงเบ็ดว่าท่านเพิ่นว่า คุบรถหน้านาย ใส่ละ
เอาแล้วบ่ เอาไป
เดี๋ยววันเห็น ใส่กบ
ก้มลงต่ำ
โอ้เนี่ย โอ้มันอยู่กับเหล็กพอดีเลย
เอาเลยบ่
กับเหล็กคือบาลัน
เอาเลยบ่
เดี๋ยว บ่เห็นบ่เห็น เอาพี่น้อง แย่มันลันบ่หรือยังไง
บ่
เอาวิธีใดก็เอา โอ้อยู่อีหลี อยู่อีหลีพี่น้อง โอ้ เรียบร้อย เสียนหมัด <laughs> เสียนหมัดแน่นอนแต่ว่ากลับบลันครับกบเขา
นิดน้อยเดียวครับ
โอ้ตัวบักไงครับ สุดยอดสุดยอดปาดกบตัวนี้
น้อยเดียวอีหลีครับ
กบอย่างโอ้ กบอย่างที่เอ็มนะครับผมเนี่ย
แม่นครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด แน่นอนแน่นอน
กบกินกบอะครับ
ครับผมมาใส่กับหนูไว้ครับนี่ครับ แต่ว่ากบมาเข่าแต่ว่ามันบ่ลันครับผม ปที่นี่สร้างมัดอ่านมัดเอากบอย่างที่เอี่ยมครับผม มาจัดการให้ เรียบร้อยครับผม
นี่ครับ
เนี่ยนอนครับเบื้องดวงมันว่าหนาไม่เรียกวะไม่คือสันเด้อ
โอ้จากยังวะ
โอ้ย
อีบ้าได้กบเนาะ
ผู้สับกบกับสันเด้อ กบตัวบักใหญ่พี่น้องแต่มันมีสองตัวเด้ผมเห็นตัวหนึงมันเต้นออกไปแล้ว
โอ้ยเนาะ
ผมก็บ่จักกำสิเอาแล้วก็สิคุบกระยานมันหนีบมือเนาะ
มือสั่น <laughs> สั่นได้กบ <laughs> โอ้ยตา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 ยโอ้ย
แน่นอนครับแน่นอนครับ
บ่เคยพ้อเนาะ
ครับผมตกปลานาดินมื้อนี้ไม้สะพานแดงครับผม เปิดคลิปตัวแรกได้กบครับ ใส่กับเหล็กแต่ว่ามันบ่ดีด ใส่หนูครับผม ใส่กับเหล็กใส่หนูครับ แต่ว่ากบเขาแต่ว่ามันบ่ลันครับผม
โอ้ตายตาย
ครับผมติดตามภาพบรรยากาศต่อไปครับ ว่าเฮาที่ได้ปลาบ่มื้ออื่น ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์นะเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้กันครับ